บ่กระเทินกันโลกกันลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาอ้ายมันกระจอกเกิน เห็นดีแต่อยู่เทิงฟ้า ไอ้คนอยู่ต่ำกันสาบ่เธอ ได้แต่แนมเบิ่งเจ้าปานบั้งไฟ
ครับผ่านไปครับการใช้งานจริงร้องคาราโอเกะครับผมครับวันนี้ก็จะมีชุดมานำเสนอหนึ่งชุดครับชุดที่ฟังเสียงไปเมื่อกี้นะครับผมราคา 14,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับปีใหม่ครับแนะนำเลยชุดนี้จบแน่นอนครับปีนี้ซื้อแค่นี้ปีหน้าอัปเดตเป็น2 2เลยสำหรับชุดนี้ครับมาดูกันชุดนี้มีอะไรบ้างครับผม1ครับเบส18 นิ้วเทอร์โบเลยนะครับผมครับข้างในเป็นดอก 18 นิ้วโครงปั๊มสำหรับตัวนี้ครับผมครับความพิเศษตัวนี้คืออะไรครับ1ได้เสียงที่หนักแน่นครับ2ครับตู้เป็นงานตู้ PA ทั้งหมดมีขอบเหล็กมีตะแกรงครบทุกอย่างงานตู้เป็นงานไม้อัด 20 มิลทั้งหมดผมบอกเลยว่าใช้งานได้นานได้ทนแน่นอนครับเสียงกลางก็เป็น AB 12ครับ12 นิ้ว 1 ดอกแหลมอีก 1 ดอกครับผมพร้อมด้วยครับนี่ตะแกรงปั๊มครับได้ไปด้วยครับฟังก์ชันสวยงามมากครับผมด้านข้างมีหูจับอะไรครบทุกอย่างครับงานตู้ตัวนี้ก็เป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับรับรองว่าใช้งานได้นานหลายปีแน่นอนพร้อมด้วยฟังก์ชันที่ครบของ Power Mix ครับไม่ว่าเป็นฟังก์ชัน EQ ฟังก์ชัน Effect มีมาใน mix ทั้งหมดฟังก์ชัน Bluetooth เปิดเพลงแบบไร้สายมีมาใน mix ทั้งหมดตัวนี้เขาเรียกว่า Power Mix ครับเป็น mix ที่มี Power ในตัวครับผมครับเราใช้ค่า1ขับเบสค่า1ขับกลางพอแล้วครับอิ่มเลยแล้วเรายังสามารถทำ cross ใน mix ได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้มี EQ มาทั้ง2ชั้นครับสามารถค่า1เป็นเบสค่า1เป็นกลางได้สบายครับผมข้อดีทำอย่างนี้คือครับลำโพงทำงานตรงความถี่เสียงกลางทำงานตรงความถี่ครับผมแต่ก็เสียคือบางเพลงอาจจะไม่ได้ยินเสียงดนตรีครบเพราะว่าเราแบ่งซ้ายขวาสำหรับตัวนี้ครับผมในช่อง mix เรายังสามารถปรับเบสได้ปรับกลางได้อีกต่างหากสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมชุดนี้ได้สายลำโพงไปด้วยครับผมครับไปถึงแค่เสียบไฟเส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยครับกับชุด 14,900 บาทอีกสาวผมคุณครับผม
อีกรอบมา โมเจียมาดึกรอมาทาปากยานามันเคยกันเรื่องเมื่อจากทุ่งกีชายจะนำนะปล่อยแต่กำเนิดขึ้นแต่รัวสีเป็นคนประไลสมัยสอบกันเป็นมอเตอร์ไซค์จิกรัวแต่คะเนเวต้องจูเวต้องเจียกับลูกเรือคะเนรู้เรียนอนำแต่คนทางอยู่ เธอกีชา ตัวเพลสลาตามสราคา จบเปียกนาเซ็กกูแสกเงา ต้องปกกาโวมาเด็กกูมาเดีย เฮ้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  ยาวไปพี่น้องยาวไป ขอเสียงดังๆหน่อยนะ